สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะพาไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างคอสต์โคที่ญี่ปุ่นครับ เป็นห้างใหญ่ของอเมริกาที่เข้ามาเปิด ที่ญี่ปุ่นครับ ก็ ไม่ใช่ว่าจะเข้าไป จับจ่ายใช้สอยกันได้เหมือนเดินเข้าเซเว่นครับ อย่างน้อยก็ต้องมี ทำ member ไว้ครับ ตั้งแต่ 9,000 3,850 หรือว่า 4,400 ก็เราสามารถยกเลิกได้ภายใน 3 เดือนก็เขาก็จะคืนเงินให้ครับ เมื่อทำเป็น Membership ได้เรียบร้อยแล้วก็จะได้กระเป๋านี่มาสำหรับใส่ของซื้อของกันนะครับ ก็ ถ้าเราเลิกเป็น member แล้วก็เขาก็จะคืนเงินให้แต่เราไม่ต้องคืนกระเป๋านะครับ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีอะไรบ้างก็ลองไปชมกันนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิด ซาลงแล้วก็คลายรัฐบาลได้คลายล็อกให้ประชาชน ได้ใช้ชีวิตกันตามปกติซึ่งสถานที่บางที่ก็ให้ยกเลิกกันใส่แมสกันแล้วนะครับ ก็คงจะเหมือนห้างคาร์ฟูร์เทสโก้โลตัสหรือบิ๊กซีใหญ่ๆตามบ้านเรานะครับ และที่เห็นเหมือนบ้านนี้ ไม่ใช่บ้านครับก็ นะครับเป็นโกดังเก็บของครับ แต่ถ้าเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นบ้านก็ได้คงจะดีนะ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับศาลาการเปรียญเอ้ยไม่ใช่ เป็นที่เหมือนกับเอาไปพักผ่อน หรือว่า ทำเป็นที่พักตากอากาศก็น่าจะเข้าท่าดีนะครับ สามารถซื้อไปประกอบเองที่บ้านได้เลย เยอะมากครับสินค้าใหญ่ๆโตๆนะครับนมขนมปัง ต่างๆเบเกอรี่ เยอะครับ มุมหมูมุมเนื้ออะไรต่างๆ ผมจะพยายามรวบรัดตัดตอนให้มันสั้นลงนะครับ เพราะว่าบางจุดเขาก็ห้ามถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ครับนี่เป็นผลไม้เสียดายที่ว่าเดินหาซื้อผลไม้จากไทยไม่ค่อยมีครับ ของเอเชียไม่ค่อยจะมีเลยนะ ส่วนมากจะเป็นของฟิลิปปินส์ของเขาจากอเมริกาอะไรประมาณนั้นครับ โหลยาดองครับแหลมเลย ครับ ก็ขอขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้สั้นๆครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ